เอ มหากฐิน กาลทาน อเมริกา แปดสิบปี น้อมบูชาครูไม่ ใหญ่ บรมจักรพรรดิคู่บุญฟ้าไกล เทวดาน้อมอวยชัยโมทนา แสงแห่งบุญส่องทางสว่างพบ ลูกพระธรรมใจสงบ รักพุทธศาสนา วัดพระธรรมกายเท็กซัส แหล่งบุญญา ร้อย ดวงใจน้อมบูชาปูชนียาจารย์ ปวงเทวาเทพไทย ทรงสรรเสริญ ขออัญเชิญประธานเอกผู้สืบ สาน กฐินสม ปรารถนา มหาทาน สาธุการเสียงกึกก้อง ทั่วภพ ไตร ประธานกฐิน ผู้มีบุญเปี่ยมปีติ จากสิริคนวันเล่ ใจผ่อง ใส กันดารณีไก่มือทุ่มสุดใจ ขอติดตามพระพ่อไป สู่สุด ธรรม กันวริศยอดสูงเนินลูกกตัญญู เคียงข้างคู่เพียรสร้างบุญคอยอุป ปธรรม ทุ่มเทใจ ลานปลื้มทุกเช้าค่ำบุญหนุน นำสำเร็จชิตัง เม กันสีนิดนิเวศและครอบครัว ผู้มีวันเกรงกลัวหรือลังเลง ใจแกร่งกล้าฝ่าฟันพร้อมทุ่มเท ชิตังเมบุญบรรจบลานอัศ จรรย์ กฐินทานครานี้ประเสริฐนัก ธรรมจักรเพชรคู่บุญเสกรังสรรค์ วัดพระธรรมกายเท็กซัส ปลื้มนิรันดร์ สาธุชนพร้อมใจกัน โมทนา อัญเชิญไตร เอกบรมมาจากกระพัด ประคองหัดยิ้มใจปลื้ม ชื่นหัน สาง ล้อมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวน้อมบูชา ลูกพระธรรมอเมริกาเพชรแท้ อนัน ตรการ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิ นผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสด
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญประธานกฐินสมปรารถนาบูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโยนะครับ กมิตรศรีนิตนีเวศ กมิตรดารณีไกเมอร์ กมิตรวรัตน์ยอดสูงเนิน ได้กล่าวความประทับใจขอเรียนเชิญครับ
นี่ได้มีความประสงค์ปลื้มอกปลื้มใจที่ได้เป็นประธานกฐินที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสด้วยความตั้งใจตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้อาสาสมัครไว้ว่าจะเป็นประธานกฐินสามัคคีกฐินสมความปรารถนาเนี่ยแหละค่ะ ข้าพเจ้าก็มีเวลาที่จะเตรียมตัวแต่ไปเกิดอุบัติเหตุที่วัดปทุมธานีหกล้มขาข้างซ้ายกระดูกร้าวต้องอยู่โรงพยาบาลสองโรงพยาบาล โรงพยาบาลแรกก็ไกลไม่มีคนช่วยดูแลเลยย้ายมาอยู่โรงพยาบาลที่สอง โรงพยาบาลที่สองต้องมาหาผู้ช่วยดูแลเพราะว่าบาดเจ็บมากเดินไม่ได้อะไรเงี้ยพอก็ยังชั่วแต่ว่าเดินไม่ได้ต้องหาพี่เลี้ยงต้องส่งส่งกลับมาที่เมืองฟลอริดาเนี่ยพี่เลี้ยงก็ดูแลสองเดือนเดี๋ยวนี้ค่อยดีขึ้นแล้วแล้วก็พี่เลี้ยงก็ได้กลับไปเมืองไทยแล้วแต่ว่าคุณป้าอยากไปกฐินที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสอย่างที่สุดที่บอกกับอุบาสิกาไว้ว่าแหมอยากไปเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรหรอกตัวไปไม่ได้หัวใจก็ไปก็แล้วกันและพร้อมกันนี้ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญให้ทุกๆท่านที่มาร่วมกฐินสามัคคีในครั้งนี้อนุโมทนาบุญทุกๆท่านค่ะ
เปิดได้ ไม่มี เออ อ๋อ เลยเป็นคนขี้ตื่นเต้นใช่ไหมอืม สา
สาธ
ธุุ
โอเค
ขอเรียนเชิญคุณป้าดารณีกับคุณพี่วรัตน์นะครับ
กราบนมัสการ ท่านเจ้าอาวาสและ ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ทุกท่านค่ะ เอ่อ
สวัสดี
สวัสดีเอ่อ พี่ป้านะนะ พี่ป้านะอาและเพื่อนๆที่มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ
สาธุ
เอ่อ ป้าก็ได้เดินทางไกลมาจากแคลิฟอร์เนีย ก็เลยประมาณหน่อย <laughs> เพราะว่ามันมันยังไม่เคยชินที่นี่ <laughs> ชินอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมบุญกับป้านะคะ
สาธ
ป้าก็ภูมิใจทุกคนเลยุมาเรียกว่าก็เกือบเต็มห้อง
สาธ
<laughs> อยากุให้วัดได้เงินเยอะๆ จะได้มาบำรุงวัดให้สง่างามกว่านี้อีกเยอะๆเนาะ
สา
<laughs>
ธุ
แล้วก็ ท่านพระอาจารย์ทุกรูปจะได้มีกำลังใจถ้าว่า เพื่อนๆและพี่น้องที่เนี่ย ร่วมใจมามามาช่วยสนับสนุนพระอาจารย์ ทุกท่านท่านก็ยิ่งมีกำลังใจที่จะสั่งสอนเราให้เป็นคนดี นะคะ คือดีแล้วให้มันดีมากๆจนถึงที่สุด
สา
<laughs>
ธุ
โอเคค่ะ ป้า ปกติจะทำอยู่ที่ศูนย์ที่แคลิฟอร์เนียสองสามแห่ง แล้วก็ตอนนี้ใจก็อยากเอ๊ะเราก็ชินชินกับเพื่อนที่ร่วมบุญกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็บางครั้งก็ไปที่ ที่ศูนย์ที่พุทธเมวูดสมัยนู้นนะเนาะแล้วตอนหลังเข้ามาซิลิคอน ก็ก็เพิ่งมาเปิดได้ แปดเก้า ปีป้าก็เลยใกล้บ้านหน่อยแค่สองชั่วโมง แล้วก็ แต่ปกติไปก็จะไปทุกครั้งเมื่อมีวันบูชาข้าวพระ <laughs> ก็จะไปทุกครั้งถ้านอกเหนือจากไม่สบายไปไม่ได้ก็ไม่ได้ไป โอ้ <laughs> ประมาณ โอ้โอเคค่ะขอโทษทีมันประมาณอะไรพูดไม่ออก
Yeah, that's it. That's it.
<laughs> ก็อย่างที่พูดนะปกติก็ไปที่ซิลิคอนทุกครั้งที่มีวันบูชาข้าวพระ แล้วก็ก็สะดวกขึ้นเพราะแค่สองชั่วโมงเองแต่ไปก็ต้องค้างเพราะมันค่ำกลับคนเดียวไม่ได้ดึกกว่าจะเลิกแต่ตอนนี้ ใจก็อยากจะมาทางไกลบ้างเพราะแถวนั้นก็ไปบ่อยแล้วก็เคยเป็นประธานกฐินมาแล้ว ใช่ไหมแล้วตอนนี้อยากมาทางไกลบ้างก็เลยติดต่อกันน้องๆว่า
สาธุ
ถ้าที่ไหนมีอะไรเงี้ย มีปัญหาหรือหาผู้ อะไรล่ะประธานถ้ายังไม่มีใครก็บอกป้าด้วยป้าจะรับอาสามาเอง
สา
สาธ
ธุ
ุ
<laughs> ก็ก็มีอะไรไม่มากนะคะเพราะว่าก็เหมือน น้องๆหรือพี่ๆทุกท่านที่ทำบุญแล้วก็ ทำด้วยใจสมัครกันทุกคนเพราะที่มาเนี่ยถ้าใจไม่สมัครก็ไม่ได้มาถึงวัดหรอก <laughs> ก็เลยขอ ขอบคุณและอนุโมทนาทุกท่านให้ได้บุญมากๆกันทุกคนนะคะ
สา
สาธ
ธุ
ุ
โอ้อ่า <laughs> ปลื้มทุกครั้งที่มาทำบุญถึงแม้ว่าบางครั้งไม่ได้เป็นเจ้าภาพหรือว่าประธานก็ปลื้มทุกครั้งบุญก็คือบุญนะคะให้เราตั้งใจทำจะน้อยจะมากก็ให้ตั้งใจทำแล้วเราก็จะปลื้ม เมื่อมันปลื้มเนี่ยมันความรู้สึกมันรู้สึกว่า มันปลื้มมากกว่าที่เพื่อนฝูงให้เงินให้ทองเราซะอีกการมาทำบุญเนี่ยแล้วทุกคนก็สดชื่น
สาธุขอเสียงปรบมือด้วย
คุณป้างานงาน
อ่าปรบมือให้คุณป้าหน่อยนะ
ครับ
Yeah.
คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอถามหน่อย
ค่ะ ป้าก็ อ่าให้เจ้าวาดอยากถามอ่าเจ้าวาดเจ้า
งานงานในวันนี้เป็นยังไงบ้าง งานงานในวันนี้
เป็นไง
ชอบไหม ดีไหม ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ สถานที่ทุกอย่างญาติโยมทุกคน
ชอบ
ชอบมากครับ
ชอบมากค่ะ แล้วก็
อาสาธุจะได้เป็นกำลังใจกับคนเตรียมงาน
โอ้โหค่ะ โอ้โห แล้วก็ โอ้โห แล้วครั้งนี้พระคุณเจ้าตั้งหลายรูป โอ้โห โยมยิ่งปลื้มใหญ่เลย
สาธุ
เพราะว่าเหมือนกับว่าให้กำลังใจโยมอย่างมากเลย โอ้โห ไม่ได้เคยเห็นพระคุณเจ้าเยอะแยะอย่างนี้เลย ปกติอย่างมากก็ห้ารูป ครั้งนี้เต็มเลยโยมก็ยิ่งปลื้มใหญ่ ค่ะ
ขอเชิญกัลยาณมิตรวรัตน์ยอดสูงเนินนะ
Okay.
ค่ะคุณป้าก็อ่ะเสริมนิด
ครับ
Um, I just would like to say thank you.
นึงนะ
Um, this is the f- this is our first time here, um, coming here to um, Texas uh, Medic, Medic, Meditation Meditation Center here at, at Arlington. I just want to say thank you for giving us a, a very warm welcome. You know, we we greatly appreciate it. You know, it's, I mean, I mean, to fly all the way from California, California to here. Thank you very much from, from the bottom of my heart. You know, giving us a warm welcome, very sincere, you know, um, welcome, welcoming. I, I am very touched. I'm glad that I, I'm, I'm glad that I came here with my mother. Yes.
สาธุขอเสียงปรบมือให้พี่วรัตน์ด้วยนะคร
Yes. Yes.
ค่ะสาธุ
ับ ครับ
ทั้งคู่มากอ่ะได้ได้เลยค่ะ อ่ะเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะคะ พอเรา <laughs> ค่ะ Thank you so much ค่ะ
Next, we would like to invite the next year, um, twenty twenty-five Kathina Principal Contributor Speech.
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญกมิตรรวมน้อยมณีกมิตรจันดีหน่อแพนคำได้กล่าวคำปวารณาประธานกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอเรียนเชิญครับ ถูกไหมระหว่างพี่ ออฟออฟ ออฟออฟ แล้วก็เตรียมพระไตรไปให้หลวงพี่เทียวมอบ เอาใส่พานพาน
นมัสการ
พานยก
สบายดีท่านอาณาผู้นักบุญใจบุญทุกๆท่าน ที่มาร่วมในงานกฐินในมื้อนี้ ข้าพเจ้าเอง มีความตื่นเต้นและมีความ ดีใจที่สุด ทั้งๆที่สุขภาพของตัวเองก็ยังพยายามรักษาทุกมื้ออยู่ต่อไป แต่มาทุกมื้อนี้ก็เพื่อว่าอาศัยบุญคุณของพระพุทธพระธรรม เพื่อถึงว่าจะหนักจะเบาปานใดก็ ทุกวันทุกมื้อ ขออยู่ในบุญเท่านั้น ข้าพเจ้าจันดีนอแผนคำและอุดมน้อยมณี ครอบครองด้วยครอบครัว และคณะกัลยาณมิตรทุกๆท่าน มีความรู้สึกปลื้มปิติซาบซึ้งใจ ในความเมตตาของหลวงพ่อ ที่ท่านได้กรุณาส่งคณะพระภิกขุมาเป็นเนื้อนาบุญ สร้างวัดธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายและคณะกัลยาณมิตรชาวรัฐเท็กซัส ได้มีโอกาสฟังธรรมทำทานรักษาศีล และเจริญสมาธิอธรรมสมาธิภาวนาได้อย่างเต็มที่ ทำให้มีกำลังใจในการสร้างบุญบารมีปัจจุบัน วัดพระธรรมกายเท็กซัสยังมีความจำเป็นในการสร้างเสริมต่อเติมซ่อมบำรุงรักษาและพัฒนาวัดเพื่อให้ รองรับสาธุชนผู้ที่มาปฏิบัติธรรมสร้างสมบุญและเป็นการ ปลดเปลื้องภาระของหลวงพ่อ ในการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก
ข้าพเจ้ามีความตั้งใจจริง ที่จะเป็น ประธานกองกฐินสามัคคีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอปวารณาเป็นประธานกองกฐินณวัดเท็กซัสธรรมกายวัดณ วัดพระธรรมกาย วัด
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอขอโทษตื่นเต้นหลาย ซ้อมอย่างดีแล้วยัง วัดพระธรรมกายเท็กซัส ต่อคณะสงฆ์ ขอคณะสงฆ์จงรับทราบว่า ข้าพเจ้าขอปวารณา เป็นประธานกองกฐินสามัคคีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้นครั้งที่หนึ่ง ข้าพเจ้าขอปวารณาเป็นกองเป็นประธานกองกฐินสามัคคี ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด แม้นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอปวารณาเป็นประธานกองกฐินสามัคคี ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด แม้นครั้งที่สาม กราบอนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าทุกรูป และกราบอนุโมทนาบุญกับพี่น้องนักสร้างบารมีทุกท่านมาณโอกาสนี้
สาธุ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญกมิตรอุดมนวนีกมิตรจันดีหน่อแผนคำได้รับพระไตรประธานกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากท่านประธานสงฆ์ขอเรียนเชิญครับ
มหาเศรษฐีคู่บุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ
นี่แหละคือฉัน มหาเศรษฐีคู่บุญ
ไม่มัวทำใจ
ไม่มัวทำใจ
จะทำเร็วพลัน
จะทำเร็วพลัน
นี่แหละคือฉัน
มหาเศรษฐีคู่บุญ